เบื้องดินพี่น้อง ดูดินครับ มันจะหลุดลงอยู่นั่นน่ะโอ้ยเห็ดเสียวแล้ววะ โอ้ กล้าเห็ดวะไม่กลัวมันสไลด์ลงนั่นเหรอ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม โอ้เปิดหัวคลิปมาครับ ตกใจเลยนะครับคือกล้าวะ กลัวแต่ดินมันสไลด์ลงนั่นแหละไปยืนขอบซา โอ้น่ากลัวตายาน เป็นตายาน นะครับ มาดู ขุดสระนะครับขุดสระทอยดินถมโคกหนองนานะครับยังอยู่กับที่เดิมนะครับ กับทีมงาน โชคนภัสชนนะครับ กับโคมาสุ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบรุ่นเจ็ดนะครับผม คนขับขับโดย นอนัทนะครับ เจ้านัท สายจกว่าท่าน เออเอาออกเนี่ยโอ้ยหันใจน้ำว่าท่านเลย นี่ครับ เปิดหัวคลิปมาน่ากลัวเลย เป็นงานทอยดินนะครับท่านผู้ชม ขุดสระก็เอาจนพอโอ้ยเอาไปอีกแล้ว โอ้ย หวาดเสียวเลยวะ คนขับเขารู้อ่ะ โอ้น้ำมันพังครับ โอ้มาอีกแล้ว เฮ็ดเสียวหลายมันเป็นตะย่านนี่ฮะมันไหลลงอ่ะ นึกคนขับเขารู้อ่ะท่านผู้ชม รู้ว่ารู้ใครกับย่านอยู่ดิ เห็นยังจะ ของเมียนนี่แหละ ใกล้ๆไปเลย ตักใส่รถดำถอยครับท่านผู้ชม เริ่มจะอ้อมแล้วนะครับเมื่อเช้าก็วิ่งทางนี้นะครับนี่ประตูทางเข้า นะครับนี่ถนนใหญ่อยู่นี่นะครับ เส้นบรบือสารคาม นี่เมื่อเช้านี่เทจากนี่ ไปนู่นนะครับนู่นกับรถไถอยู่นู่นนะครับ ใกล้เต็มแล้วล่ะพี่น้อง ก็ฝั่งข้างหลังเราก็เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาดูรถแมคโคร ในจังหวะต่อไปนะครับ เหตุเป็นตาย่านเหรอเนี่ย ครับหันกลับมาอีกแล้วครับผม ก็ขออภัยครับที่หยุดไปเมื่อกี้นะครับ หลงถือปุ่มว่าง นะครับมาดูต่อครับนี่วนกลับมาอีกแล้วนะครับเออยืนยุงสั่นเนี่ยเว้ยว่างั้นนะผมก็ตกใจเลยดิ เป็นดินขาดไหมหรือว่าคนขับเขารู้จักอยู่วะเนาะ น่าจะรู้จักอยู่หรอก เขาต้องน่ารู้จักใจรถแหละ ตกใจนะฮะมันสไลด์มันเคยเห็นแต่ในคลิปมันนะท่านผู้ชม นั่นครับ ผมก็ไม่ได้วิ่งตั้งแต่เริ่มแรกนะผมไม่รู้ว่าเอาจากตรงไหนน่าจะเป็น คูนี้หรือเปล่า นะครับ อาจจะเอาจากตรงนี้แหละพอห้อยใหม่ๆ เอาถึงนี่ออกไปนี่ก็ไม่เต็มครับ <laughs> เพราะดินหมดแล้วน่าจะหมดแล้ว ถึงคิวเราแล้วครับ ไปใกล้ปากซาเลยน่ากลัว เป็นแต่ย่านอยู่นี่ อ่ามันสไลด์ลงหันเห็นได้ไง ย่านไปก่อนแล้วเนาะ เฮ้ยมาอีกแล้ว เอ้ย เฮ็ดไปทั่วเดี๋ยววะ โอ้ยย่านนี้นะ นี่ครับ เออผมได้ยินข่าวนะครับท่านผู้ชมก็คือ อ่า รถ รถคันเมกานะครับ เมกาคันสีน้ำเงินคันที่บอกว่า อ่าต่อจากอู อีสานใต้น้ำแต่งนะครับเขาของเท่าแก่เองนะครับเขาจะขายนะครับท่านผู้ชม ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ติดต่อคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมติดต่อกลับ หรือถ้าใครสนใจก็ ติดติดต่อมาครับ ราคาเจ็ด กลางๆนี่แหละครับเออเอาง่ายๆเลย กลางๆไปๆนี่แหละประมาณนี้แหละผมบริจาคนะมาคุยกันเอาเอง นะครับอันนี้ผมเป็นสื่อกลางบอกให้เฉย ถ้าบอกว่ามาจาก ตั้มรถหกล้อดัมซิ่งอาจจะมีส่วนลดนะครับพูดเลียว เจ้าเป็นอย่างเขาขึ้นรถให้ดี <laughs> ไม่ได้เป็นอย่างกับเขาดอก ถ้าผมไม่ติดว่าผมมีคันนี้นะผมเอานะครับคันคันนั้นนะเขาจะเปลี่ยนแนวครับ เขาจะจะเอาน่าจะเอารถไถหรือเอารถแมคโครต่อนี่แหละผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนแนววัดซาน คันนี้ผมก็ ที่ออกคันนี้ผมก็ตั้งใจว่าจะเอาหัวแคปนะ อืม ว่าจะเอาแคป แต่ไปดูแล้วมัน แคปมันได้เป็นเครื่องของมันเร็วไหม ผมก็เลยไม่กล้าเอา ผมอยากได้ปั๊มสายเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเคยใช้คันที่ออกมาคันนั้นมันมันถูกใจครับ ถูกใจมากคันนั้น นี่ครับ นี่ก็เป็นรถไถครับ ไปไกลบ่ได้เลย ตกคลองเลย บึ๊บเอ้ย ยังหน่อยๆเหยียบไปแล้ว ยังนิดนึงครับ ตกสีกน้ำพอดีแล้ว ทรายก็หลายหลายพี่น้อง รถเปล่าวิ่งไปมีแต่จะคา ไปลองเบิ่งก่อน คาดีเนี่ย คาบ่คามาดูกัน เหยียบครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเอาไว้หยา อืม อันนี้ก็วิ่งด้วยกันสี่คันครับ คันล็อกกี้ก็เพิ่งมานะครับ ทีแรกก็สามคัน สามคันแล้วก็คันคันที่สี่เพิ่งมานะครับอีกสักพักก็ น่าจะประมาณบ่ายสามเห็นบอกว่าตาไทยจะไปไหนไม่รู้นะครับ ตาไทยน่าจะไป พาลูกไปซื้อของเครื่องเรียนเครื่องใช้อะไรไม่รู้ นะครับตอนนี้ก็ได้กี่เที่ยวแล้วนะครับได้ เก้าสิบห้านะครับสองหัวก็เป็นร้อยเก้าสิบห้าเที่ยวนะครับเวลาบ่ายสาม นะครับวันนี้ กะว่าจะเอาสักสองร้อยห้าสิบเที่ยวนะครับ ที่ได้วะ เขาบอกไงโอ้เอาอีกแล้วแม่โคมาจ่ออีกแล้วโอ้ย กูละเสียวน้ำ แม่โคคือเล่นเสียวแล้ววะ ว่าย่านมันสไลด์ลงหันเดียว ดินเหนียวว่าแม่นดินเหนียวดินหยังกันไปมันเป็นน้ำแม่เป็นขี้ตมแม่ อย่างว่าแหละครับมืออาชีพเขาเป็นแล้วนะครับ วิธียืนรถยืนอย่างยังสินะ อย่างผมนี่ย่านอย่างเดียวเลย <laughs> ไปแล้วตาไทย บ่ายสามแล้วเด้ออีพ่อเอ้ยไปใส่กับไปเด้อ เออมันถึงพอทัน โรงเรียนลูกดิ อันนี้ล่ะสิเรียนให้ดอกสามคันน่ะ ได้คันละเมื่อวานได้เกีได้ เอ่อห้าสิบเที่ยวนะครับ ห้าสิบคูณหกสิบเป็นจะบาทนะ หกห้าสามสิบบ่ หกห้าสามสิบ ก็ สามพัน น้ำมันหมดไปห้าร้อยนะครับเมื่อวาน วันก่อนก็หมดห้าร้อยนะครับเพราะว่าตีเฉลี่ยเอาก็คือ อ่า วันละห้าร้อยนั่นแหละ มือแลนหน่อยแลนหลาย นะครับ บางวันก็ไม่ต่ำกว่าสามสิบเที่ยวแล้วครับ เมื่อวันก่อนก็สามสิบสามเที่ยวก็ตีสามสิบเที่ยวเป็น สิบแปดสิบแปดได้พันแปดน้ำมันห้าร้อยเหมือนกัน อ่า น้ำมันห้าร้อยก็เหลือวันละพันอยู่ครับท่านผู้ชม ว่าแต่พอต่ำก็มือละพันว่ะ แต่วันก่อนก่อนหน้านั้นก็คือเหลืออยู่แต่ว่า ซ่อมรถพี่น้อง ปั๊มคาดเนี่ย อ่า เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ นี่ครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเห็นภาพบาดตาบาดใจซื้อดอกพี่น้องเลย ถ่ายให้เบิ้งนะครับบาดเสียว เสียวแท่น <laughs> ครับบ่เป็นดอกเสียวแท่น รุ่นหนึ่งเนี่ยมันโอ้ยโอ้ยอยู่ไอ้ผมก็ได้ ยันมันสไลด์ลง พูดแหมมันเป็นตำๆนี่ท่านผู้ชม มาอีกแล้วโอ้ย วันนี้คือบ่เห็ดจังซี่ป่ะ นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ